สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมา สอนเกี่ยวกับการเขียน indicator บน tradingview นะครับ คราวนี้จะเป็นการเขียน indicator ในลักษณะให้มันพอตเป็น histogram ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมก็เลยหาค่าตัว indicator อะไรเพื่อมาอ้างอิง แล้วก็แปลงให้มันเป็น histogram แบบนี้นะครับ โอเค ผมก็จะเรียก indicator ขึ้นมาให้ดูก่อนนะครับว่า indicator ที่ใช้ผมอ้างอิงเนี่ยคืออะไรนะครับ จะเป็น indicator ที่ชื่อว่า S A R นะครับ parabolic sar นะครับนี้นะครับ ผมก็เลือกเข้ามานะครับ parabolic sar เนี่ยมันจะมีลักษณะของเป็น จุด นะครับจุดกลมๆเนี่ยครับ แล้วมันจะเกิดขึ้น ใต้แท่งเทียนหรือว่าเหนือแท่งเทียนนะครับ การเกิดขึ้นเนี่ยถ้าสมมติว่า มันเกิดขึ้นใต้แท่งเทียนนะครับ มันก็จะ แสดงให้เห็นว่าตอนนี้ มันเกิดการ กลับเทรนเป็นเทรนที่ขาขึ้นนะครับ ถ้าตัวไข่ปลาหรือกลมๆเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะครับ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาข้างบนเมื่อไหร่นะครับ แบบนี้นะครับ แสดงถึงว่าตอนนี้มันกำลังกลับเทรนเป็นเทรนลงนะครับ ก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับ และทีนี้นะครับตัว parabolic sar นะครับ มันบอกถึงความแรงนะครับของ แท่งเทียนได้นะครับ หรือของเทรนได้นะครับ ถ้ายิ่งมีระยะห่างมากๆเนี่ยนะครับ อย่างจุดอย่างแท่งเนี้ยนะครับ จุดตรงนี้กับจุดตรงนี้นะครับ มันจะมีระยะห่างอยู่นะครับ ถ้ามีระยะห่างมากก็แสดงว่าช่วงนั้นนะครับ หรือว่าแท่งเทียนก่อนหน้านั้นเนี่ย มันมี แรงมากนะครับ มันก็เลยมีระยะระยะห่างของตัวจุดไข่ปลามากตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนนะครับ มัน ระยะห่างมันแคบๆนะครับ ลักษณะแบบนี้แสดงว่า มันมีลักษณะเป็น sideway ในทิศทางลงนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น sideway ในทิศทางขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้เราได้ concept ของตัว S A R มาแล้วนะครับ ผมก็จะมาเขียนเป็น ตัว Indicator S A R ที่เป็นรูปแบบ histogram ขึ้นมานะครับ ลักษณะมันก็จะเป็น เดี๋ยวผมปิดเส้นเส้นตัวค่าเฉลี่ยออกก่อนนะครับ ก็เข้าไปที่ setting นะครับ ให้มันเป็นสี สีใสไปก่อนนะครับ ยังยังไม่ต้องดูนะครับ อ่าโอเค อ่ะดูตัวแท่ง histogram ก่อนนะครับ แท่ง histogram เนี่ยนะครับ ถ้ามันต่ำกว่าศูนย์นะครับอ่าแสดงว่าตัวไข่ปลาเนี่ยมันเกิดขึ้นด้านบนนะครับ แล้วก็ถ้ามัน มากกว่าศูนย์นะครับ แสดงว่าตัวไข่ปลาเนี่ย มันเกิดขึ้นด้านล่างของแท่งเทียนนะครับ ทีนี้เนี่ยความสูงหรือความเตี้ยหรือความเอ่อ เขาเรียกอะไรความสูงของแท่ง histogram เนี่ยนะครับ มันจะบ่งบอกถึงว่าระยะห่างจากตัวแท่งเทียนไปหาตัวไข่ปลาเนี่ยนะครับ ตัวกลมๆเนี่ยนะครับ ว่ามันมีระยะห่างเท่าไหร่นะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับ ผมก็จะวัดจากตัว high สูงสุดของแท่งเทียนนั้นนะครับ แล้วก็เอามาลบกับตัว ตัวไข่ปลานะครับ ว่ามันมีระยะห่างเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันมีระยะลบกันมาแล้ว มีระยะห่างมากนะครับ ตัวที่เราจะมาพอตมันก็จะลึกลงมานะครับ แต่ถ้าฝั่งขาขึ้นนะครับ ผมก็จะวัดจากตัว ตัวราคา low ของแท่งเทียนนั้นนะครับ กับระยะห่างไข่ปลา ถ้าลบกันแล้วนะ มันเป็นบวกนะครับ บวกมากมันก็จะไปพอตขึ้นมาสูงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองวัดระยะให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็น time frame เล็กๆ นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้วัดได้ง่ายนะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปชี้ตรงแท่งปัจจุบันนะครับ ตัว SAR นะครับ มันก็จะระบุค่าที่มันพอตอยู่บนราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงด้านซ้ายมือบนตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัว low นะครับ ให้เราดูตรงสังเกตตัว L แล้วก็จะมีราคา low อ่าถ้าอยู่ข้างบนจะดูราคา high นะครับอ่าโทษที ตัวราคา high นะครับ เราก็จะดูจากตัวราคานี้นะครับ ที่ย่อด้วย H นะครับ เราก็จะมี high อย่างนี้นะ อ่ะผมเอาเมาส์ไปชี้นะครับ เราก็จะเห็นว่าแท่งปัจจุบันนะครับ มีราคา high อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าหกศูนย์จุดแปดสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะ mark ไว้ก่อนนะครับ หนึ่ง หนึ่งแปดห้าหกศูนย์จุดแปดสอง นะครับ แบบนี้นะ ก็คือราคา high ของแท่งเทียนปัจจุบันนะครับ กดโอเคนะครับ จากนั้นเนี่ยตัว SAR นะครับ ตัว Indicator SAR เนี่ยนะครับ มันพอตอยู่ที่ราคา หนึ่งแปดเจ็ดสี่ห้าจุดศูนย์ นะครับ จุดหนึ่งศูนย์นะครับ แปด หนึ่งแปดเจ็ดสี่ห้า นะครับ ผมก็จะเปลี่ยน หนึ่ง หนึ่งแปด เจ็ดสี่ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนิดนึงนะครับ อ่ะโอเค ทีนี้เราก็จะได้ตำแหน่งมาแล้วนะ แบบนี้นะครับ ผมก็จะทำการลบกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวเปิดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับอุ้ยใหญ่มากเลย โอเค ก็คือผมจะเอาราคาไข่ปลาตั้งนะครับเอ้ยเอาราคา high ตั้งแล้วก็ลบด้วยไข่ปลานะครับ เพื่อที่จะได้ แถบ histogram ที่เป็นค่าติดลบนะครับ ก็จะเป็น หนึ่งแปดห้าหกศูนย์จุดแปดสอง นะครับ ลบด้วย หนึ่ง แปดเจ็ดสี่ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ปุ๊บนะครับ เท่ากับว่ามันติดลบไป หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดยี่แปด นะครับ ถ้าผมเอาเมาส์ไปชี้นะครับ มันก็จะขึ้นตัวเลขนะครับ เราสังเกตตรง สีแดงนะครับ อันไหนก็ได้เนาะสีแดงนะครับ อ่ามันก็จะระบุค่า หนึ่งแปดสี่จุดสอง แปด นะครับ อ่าเป็นค่าติดลบนะครับ โอเค อันนี้ก็ผมก็เขียนให้มันลักษณะแบบนี้เนาะ ก็จะดูว่า เฮ้ย ตอนนั้นเนี่ยไข่ปลามันห่างกับตัว เอ่อตัวแท่งเทียนเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ดูจากแท่งของ histogram นะครับ ถ้ามันขึ้นมาสูง อ่าไอ้ถ้ามันลงมาต่ำอย่างเงี้ยนะครับ ก็แสดงว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็น เทรนที่สูงนะครับ อ่า เป็นเหมือนแบบการกระชากของกราฟนั่นเองนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นไปสูงนะครับ ก็แสดงว่า มันขึ้นหนีออกจากตัวแท่งเทียนไปเยอะนะครับ แบบนี้นะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้ผมก็เลยเพิ่มค่าอีกค่าหนึ่งนะครับ เป็นค่าตัว moving average นะครับ ก็คือเอาค่า ค่า histogram ที่ได้เนี่ยนะครับ มา หาค่าเฉลี่ยอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เผื่อเสริมไว้เผื่อคนต้องการนะครับ ดูอะไรหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ผมก็จะเปิดขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเส้นสีฟ้าเนี่ยนะครับ ค่า moving average อีกทีหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ผมจะสอนเอเขียน เทรดเนาะ สอนเขียน indicator นะ ไม่ได้สอนหาจุดเข้าจุดออกอะไรอย่างนี้นะ อย่าเข้าใจอะไรผิดนะครับ โอเค อันนี้ผมเลื่อนขึ้นมาให้ดูโค้ดนะครับ เดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมอาจจะทิ้งตัวโค้ดไว้ใต้ลิงก์คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิธีการเขียนก็ง่ายมากเลยนะครับ เราก็ สร้างเป็นตัว study ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ ตัว indicator ของเรานะครับ ใช้ overlay เป็นศูนย์นะครับ เพราะว่าพอตอยู่ด้านล่างนะ โอเค แล้วก็มาถึงต่อมานะครับ ผมก็จะเรียกตัว S A R นะครับ indicator S A R ตัวนี้เนาะ S A R นะครับ พิมพ์เล็บนะครับ แล้วก็ในวงเล็บเนี่ยก็จะมีพารามิเตอร์ของตัว S A R เลยนะครับ เดี๋ยวผมคลิกขวาให้ดูอ่ะคลิกตรง setting นะครับ แล้วก็ ดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่า เริ่มต้นของตัว S A R นะครับ เขาตั้งค่าแบบนี้ผมก็ใส่ตามเลยนะครับ ก็คือค่า ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง เหมือนกัน แล้วก็ max value คือ ศูนย์จุดสอง นะครับ โอเค เมื่อผมได้ค่า S A R มาแล้วเนาะ ผมก็แทนค่ามันเท่ากับตัว S นะครับ เพื่อที่จะได้ เรียกใช้ง่ายๆนะครับ จากนั้นเนี่ยผมก็จะต้องมีการเช็คก่อนนะครับว่า ตัว S A R เนี่ย เม็ด S A R ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นใต้แท่งเทียน หรือว่าบนแท่งเทียนนะครับ ลักษณะมันเกิด ตำแหน่งไหนนะครับ เพื่อที่จะได้ ผมจะได้ตีค่ามันถูกนะครับ ว่าผมจะเอามาวัดกับตัว high หรือเอามาวัดกับตัว low นั่นเองนะครับ พอผม ใช้คำสั่งนะครับ if นะครับ เพื่อเช็คเงื่อนไขว่าคำสั่ง if เนี่ย มันเป็นการเช็คว่านะเงื่อนไขนะครับว่าถ้านะครับพูดง่ายๆถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยถ้านะครับ ตัว s นะครับก็คือตัวไข่ปลาเนี่ยนะครับ มันน้อยกว่าราคา low นะครับ เครื่องหมายนี้ก็คืออ้าวกดผิด เครื่องหมายนี้ก็คือเครื่องหมายน้อยกว่านะครับ น้อยกว่าอะไรราคา low นะครับ อ่าก็หมายความว่าตัว S A R เนี่ยมันน้อยกว่า low นะครับ จะให้ทำอะไรนะครับ อันนี้มันก็จะพอผมกด enter มานะครับ แล้วก็เว้นวรรคให้ให้ดีเนาะก็คือให้มันอยู่ อยู่ภายในแบบนี้นะครับ เอ่อเหมือนมีการกดแท็บไปหนึ่งทีนะครับ ถ้าเราไม่กดแท็บบางทีโค้ดมันจะ error นะครับ ภาษาภาษาของตัว tradingview นะครับ อันเนี้ยนะครับ อ่ะกดแท็บหนึ่งทีนะครับ แล้วผมก็จะ return ค่ามาเป็นว่าเอาค่า low นะครับ ค่า low ของไอ้ตรงเนี้ยนะครับ ของแท่งเทียนนะครับ เอามาลบกับตัว ไข่ปลานะครับอ่าเอามาลบกันปุ๊บนะครับ มันก็จะได้ค่าเป็นบวกนะครับ เพราะว่า low มันจะต้องสูงกว่าไข่ปลาอยู่แล้วเนาะอันนี้เพราะเราเช็คเงื่อนไขว่าถ้า low มันมากกว่าตัวไข่ปลานะครับ ทีนี้มันก็จะ return ค่าออกมานะครับ ไว้ในตัว n นี้นะครับ เพราะว่าผมเขียนว่า n เท่ากับอ่าแล้วก็เงื่อนไขตามนี้นะ อ่าต่อมานะครับอีกคำสั่งหนึ่งนะครับ ที่จะเรียนรู้ใหม่นะครับ ก็คือคำสั่ง else นะครับ else ก็คือถ้ามันเอ่อถ้าไอ if ข้างบนเนี้ยมันไม่เป็นจริงนะครับ อ่าถ้ามันไม่เป็นจริงเนี่ยจะให้ทำอะไรนะครับ อันนี้ผมก็จะให้ return ค่านะครับ เป็นค่า high นะครับ ก็คือค่าสูงสุด ลบด้วยค่าไข่ปลานะครับ อ่าเพราะอะไรถึงมีแค่สองเงื่อนไขนะครับ เพราะว่ามันไม่เกิดอยู่ข้างล่างก็เกิดอยู่ข้างบนนั่นเองนะครับ การใช้ if else เนี่ยจะเราจะต้องดู ดีๆนะครับ ว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นแบบไหนได้บ้างนะครับ ถ้า if แรกเนี่ยมันไม่ใช่นะครับ ถ้าเอ่อถ้า low มันไม่ใช่ว่ามากกว่า h นะครับ มันก็จะทำในเงื่อนไขต่อมานะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น else ต่อมานะ อ่ะพอถ้าไข่ปลามันไม่ได้เกิดข้างล่าง แสดงว่ามันเกิดข้างบน ผมก็ให้มัน return ค่าเลยนะครับ ก็คือเอาค่า high เนี่ยมาลบกับตัวไข่ปลา ก็จะได้ ก็จะได้ค่าที่มันเป็นติดลบนั่นเองนะครับ เอามาเก็บไว้ใน n นะครับ ฉะนั้นเนี่ยตัว n เนี่ยนะครับ มันสามารถเปลี่ยนค่าตัวมันเองได้นะครับ ทั้งเป็นค่าที่ติดลบนะครับ กับค่าที่มันเป็นบวกนะครับนี่เงื่อนไขง่ายๆเนาะ ลองลองไปหัดเขียนดูนะครับ if กับ else นะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อมาผมได้ค่า n มาแล้วเนาะ ผมก็เอามาพอตนะครับ เดี๋ยวผมจะลบตรงพอตตรงนี้ออกไปก่อนนะ อ่าผมจะพอตตัว n ให้ดูก่อนนะครับ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ plot อ่ะ plot n ธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็กด add to chart ดูนะครับ เดี๋ยวปิดอันเก่าออกก่อนนะครับ อ่ะมันก็จะได้เส้นเส้นหนึ่งมานะครับ เห็นไหมครับอ่ะ เป็นเส้นเอ่อที่บอกว่า เอ่อถ้าตอนนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวตีเส้นศูนย์ก่อน อ่ะ ทีนี้ค่า n ที่มัน return มานะครับอ่ะที่มันได้มาจากการเช็คเงื่อนไขว่ามันอยู่ใต้หรือมันอยู่เหนือนะครับ มันก็จะ return ค่าออกมานะครับ อย่างตอนนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ ที่มันเริ่มเกิดไข่ปลาอยู่ด้านบนนะครับ เราก็จะเห็นว่าค่ามันก็ติดลบนะครับ แต่ถ้าแท่งนี้นะครับไข่ปลาเนี่ยมันเกิดด้านล่างนะครับ แต่ว่ามันอาจจะ มีจุดที่เท่ากันกับตัว ตัวโล แบบนี้นะครับ มันก็เลยพอตอะไรไม่ได้นะมันก็อยู่ตรงเส้นศูนย์พอดีนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ยมันเกิด ใต้และห่างปุ๊บนะครับ ไอตัวนี้ก็จะห่างตามด้วยเห็นไหมครับ ก็จะมีระยะห่างเท่ากันนะครับ อ่าเราก็จะเห็นว่า เราพอต n ขึ้นมาแล้ว มันก็จะเป็นลักษณะเส้นแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อมานะครับผมเอาตัวค่า plot n เนี่ยนะครับ เอาตัวตัวแปร n เนี่ยมาใส่ให้มันเป็น histogram นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง plot ปกติเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าผมก็จะมีการ เช็คเงื่อนไขอีกเหมือนเดิมเนาะ เช็คว่า ถ้าตัว n เนี่ยมันมากกว่าศูนย์นะครับ ตรงนี้ n เดี๋ยวขยายจอแป๊บหนึ่ง อ่ะใหญ่ๆเลย อุ้ย อ่ะแบบนี้ ถ้า color นะครับ color ตรงนี้นะ แล้วเช็คเงื่อนไขอีกทีหนึ่งว่าถ้า n มันมากกว่าศูนย์นะครับ ผมจะให้มันพอตเป็นสีเขียวนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้มากกว่าศูนย์ผมก็จะให้พอตเป็นสีแดงนะครับ โอเค ทีนี้ผมก็มาใส่สไตล์เพิ่มนะครับ สไตล์เนี้ยผมก็จะระบุเป็น histogram นะครับ แล้วก็จะมีขนาดแค่หนึ่งนะครับ ถ้าใส่หนามันก็จะเป็นแบบหนาๆนะครับ อันนี้ก็ลองปรับแต่งกันดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาจะเป็นไง ถ้า พอตเป็น histogram แล้วนะครับ ผมกด add to chart นะเดี๋ยวย่อจอนิดนึงนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นลักษณะ histogram ขึ้นมาให้ผมแล้ว แล้วก็เปลี่ยนสีให้ผมด้วยนะครับ แค่คำสั่ง plot ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นตัวขนาดของ line width ตรงนี้นะครับ ถ้าผมเพิ่มเป็นสัก ห้า ดูนะครับ แล้ว เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน อ่าแล้ว add to chart ดูนะครับปุ๊บนะครับ ความหนาของเส้นก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แบบนี้ก็ลองไปปรับแต่งดูนะครับ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็น input อีกทีหนึ่งก็ได้นะไอ้พวกตรง ค่า input S A R ตรงนี้นะครับ ค่าสีอะไรเงี้ยใส่เป็น input ได้นะครับ bandwidth ตรงนี้เนาะโอเค ผมได้ตัว เส้น histogram ขึ้นมาแล้วนะครับ แบบนี้ต่อมาเนี่ยผมอยากจะให้มันมีการพอตตรงเส้นศูนย์ด้วยนะครับ เพราะว่าเออมันไม่มีตัวเลเวลให้ผม ตรงเลเวลตรงนี้นะครับ ให้ผม setting นะครับ ผมก็เลยจะให้มันพอตอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือพอต ค่าศูนย์เข้าไปนะครับ สไตล์เราจะใช้เป็นเส้นก็ได้นะครับ เส้นปะก็ได้ อันนี้ก็เราก็ไปปรับแต่งกันนะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้เป็นจุดกลมๆนะครับ ตรงให้มันขึ้นเป็นค่าศูนย์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ผมจะกด add to chart เข้าไป อ่ะเห็นไหมครับ เราก็จะสังเกตว่าตรงศูนย์เนี่ยมันจะมีจุดสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนสไตล์ใหม่นะครับ เป็นลายอะไรอย่างนี้ลองดูนะครับ L I N E อ่ะแล้วผมก็จะลบอันนี้ออกไปก่อน แล้วก็ add to chart ใหม่นะครับ เปรียบเทียบดูอ่ะถ้าเป็นลายอย่างเงี้ยก็จะเป็นเส้นตรงศูนย์ให้นะครับ เพราะว่าเราตั้งค่าตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ โอเค ก็จะอาจจะดูง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ ลองไปปรับแต่งกันดูนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ผมอยากจะให้มันดูง่ายขึ้นกว่านี้นะครับ ก็คือบางที ตรงขีดขีดเนี่ยบางทีมันดูยากนะครับ ผมก็เลยจะให้มันพอต ตัว พอตตัวเส้นนะครับของค่า histogram ขึ้นมาอีกนะครับ ก็คือ plot n นั่นแหละ แต่ว่าผมเพิ่มสีให้มันเป็นสีแดงนะครับ หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้เนาะเดี๋ยวลองกด compile ดูกด add to chart ดูนะครับ อ่ามันก็จะมีตัวเส้นขึ้นมาให้บน บนขอบ histogram แล้วนั่นเองนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะดูง่ายขึ้นนะครับ โอเค ต่อมานะครับ ผมก็จะเอาค่า n เนี่ยนะครับมา หาค่าเฉลี่ยอีกทีหนึ่งค่า n ก็คือเส้นแดงเนี่ยนะครับ แล้วผมเอามาใส่ตัว เอส เอ็ม เอ อีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เผื่อเป็นลูกเล่นนะครับ อาจจะใส่ เอส เอ็ม เอ สองค่าก็ได้นะ เป็น เอส เอ็ม เอ fast กับ เอส เอ็ม เอ เร็วนะครับทำเหมือนตัวเอ่อ เอ็ม เอ ซี ดี นั่นเองนะครับ อ่าผมลองกด add to chart ดู ปึ๊บนะครับ แล้วก็ลองปิดของเก่าออกไป อ่ามันก็จะมีเส้นสีฟ้าขึ้นมานะครับ เป็นค่าเฉลี่ยนะครับ เผื่อบางทีใครอาจจะเทรดแบบตามเส้นสีฟ้าตัดกับตัว histogram อะไรแบบนี้ หรือว่า เทรดตอนที่ จุดศูนย์เนี่ยมันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะครับ เข้าหรือว่าจะเทรดตอนเส้นนี้มันตัดขึ้นมาอะไรแบบนี้ก็ลองไปดูนะครับว่าแบบไหนมัน work ไม่ work ยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นการเขียนง่ายๆนะครับ บทนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ if else นะครับ อันนี้ลองเว้นวรรคดีๆเนาะเพราะว่ามันจะเว้นวรรคแล้วมันจะงงๆหน่อยนะครับ บางทีมันจะ error นะครับ เรา เว้นวรรคประมาณแบบผมเนี่ย เดี๋ยวผมจะส่งโค้ดนี้ไว้ใต้ลิงก์แล้วกันนะครับ โอเค ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็ลองปรับแต่งลองหัดเขียน indicator เองขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้ ทดสอบระบบของตัวเองนะครับ ว่ามัน work ไม่ work อะไรยังไงนะครับ หรือ หาระบบเทรดจากในอินเทอร์เน็ตใน YouTube อะไรเงี้ยลองมาทดสอบดูนะครับว่าของเขาดีจริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ